ไม่เคยเหงาคุณห้องนะครักูไม่เคยฮัลโหล <c oughs> ไม่ใช่คนแบบนั้นอะเป <c oughs> ลงรอรมาแล้ว <c oughs> ตอนแรกอะไอเราไปมินในกลุ่มทำรักมีว่าอันมันมีคนอันที่โดนไดอได้ลายบาดอ,อั้ย อไอเราไปคอมเมนต์ว่าอันเอาไอดีมาจะแอดไปไอว่าคืเสี้ยเราวันนี้ไอก็เลยเขาไอาก็เลยเช็คไอดีทีมเอ้ยเช็คเฟสทีมวันนี้วันนี้ไอเขาไปใน,น,นด้านวันนี้ อ้ายละเขาไปซ่องแชทอ้ายละเห็นนะเห็นแชทหนึ่งหแหวนเยอะแชทกูได้บบรูนแหล,ละอ้ายวันนี้มันกบบมีความขี้เสียกเมืนบะก็ะได้เขาไปเบิ้งมนันเองมันเองอ่ะเห็นเห็นข้าเจ้าคุยกันตอนแรกกะเป็นหัวแค้นกับรูแค้นนี่แหละแต่ว่าเขาน่ะคุยกันอยู่เมื่อก,กี้มันก็ไม่มี ไอีนอ่เขาเขาบอกว่าเขาเป็นลูกแค้นเขาบอกว่าเอียงว่าอียงนีู่แล้วมันแต่ว่าในนั้นน่ะมันมีคาว่าเป็นห่วงอยู่มีไอก้กะเล่เมลูคอตตอดีเอียงบรูดละ่ะเอยียงโคตรเสียวข้ารูสึดเลย เราแกยังยังมีหน้ามาถามกูว,ว่ามึงเฮ็ดอียังคิดอีกสาส,สัวารอไหมเฮ็ดปิดบ่รลูดัวีดาวลดไหนวะอีส่วนพูดเลยวะ เมลูแต่ว่าคนนั้นอ่ะเป็นลูกแค้นบูน้องชาไอ้มันแบบมันโท่มาหลายสายแองโท่มากแล้วไออันบรับอ่างเงี้ยเราก็บอกว่าสิเกจึงเสียนบัวเอียงคือเข้ามาเจ็บยังสี่ ไม่เข้าใจที่แบบคือว่าแบบคือว่ากำลังเขียนอยู่กับหงอมบาด้ก็มาเขียนขึ้นอย่างเงี้ยม่เข้าใจเลยเฮียแล้วยังมีหน้ามาถามมาใครเราเเห็นถึงถึงแบบถึงมันจะนานแล้วแต่กูก็ยังเลื่อนดูอยู่นะข้างหน้าถ้ารวนี้กูไม่เข้าเฟซมันละ งงก็แต่เฮลิเซียนแห่แหล่ะของมันเอียดนะทักมาแล้วเขาคุยกันเป็นบางเทือคุยกันก็ยังแบบเพราแค่ก็รูกแค่อนเรียนแม่แต่ว่า,าเฮาแบบเท่าสมุดย่างที่คูบาวอันบอย่างก็บ่อย่างไรครูบาแย่งนะคุยกับผู้ยิงท่านไหนอันบอกแล้วกันผู้ยิงคู่หนอนนะบางเทือกอ่ะอย่างว่าบางเทือกแบบทีบ่ป์นะ,ะก็ท่าค้ามูผู้ยิงคู่หนอนแล้วก็บอกว่าตั้งใจสอบเด้ออีหยังอย่างน,นี้แม่เรามูผู้ยิงคู่หนอนละ คุยกระาขึ่นเป็นนขนาดขนาดไอ้คุยน้ำผ nope ู้ชายที่ไอ้ตลวนี้เขายังบ่อยไอ้เลยไอแล้วเล่าหนุ่มน้เหมือนเด็กเดี๋ยวมาแป๊บนึงโอ้อะโคเสียเขารู้สึกเลย 好饿、啊，好饿、啊，好你、啊